สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพบกับภารกิจเก็บเยลลี่นะครับ ภารกิจที่ผมเจอเนี่ยก็คืออ่าเอาสัตว์เลี้ยงเก็บเยลลี่ให้ได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน ชิ้นนะครับ โอ้โห ก็เยอะมากครับ อันนี้ก็มาช่วงหลังๆแล้วมั้ง โอเค ตัวคุกกี้ที่ผมใช้ครับ เป็นคุกกี้นักแปรธาตุเพราะว่ามันสามารถปา อ่าขวดน้ำยาที่มีแม่เหล็กนะครับ เมื่อเราเก็บแม่เหล็กก็จะทำให้สัตว์เลี้ยงมันเก็บเยลลี่นั่นเอง แล้วก็ใช้เจ้าแฮมจิมาร์ชเมลโล่เพื่อดูดเยลลี่ครับ มันจะมีอ่าความสามารถของมันคือดูดเยลลี่ให้ในช่วงขณะหนึ่งด้วยครับ สมบัตินะครับ ขอมั่วเลยครับ ขอลองอันที่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วกัน เยลลี่โคลูกไฟครับ มันจะช่วยพลังงานลดช้า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเยลลี่โคยิงตกลงมาครับ ถ้าโดนสี่กว่าก็ทำลายเป็นเยลลี่เยอะนั่นเอง อันนี้ก็ใช้ขำๆนะไม่มีอะไรมาก ส่วนอีกสองชิ้นก็เป็นกระป๋องเขียวกับกระป๋องกาแฟครับ ใส่มั่วเลย โอเค รู้เรื่อง ฝ่ายที่สองครับ ก็จะใช้อ่าเจ้าเชอรี่ครับ เพราะว่ามันปาเยลลี่ได้เยอะครับ ก็น่าจะเก็บได้ดีมั้งก็ไม่รู้สินะ ก็มาต้องอ่าก็ต้องมาลองดูครับ อ้าว ขออภัยครับแหม่อยากถ่ายจนตัวสั่นนะครับผมลืมสุ่ม booster <laughs> ก็อ่าสุ่มแป๊บนะครับผมอ่าไม่รู้ว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ อืม ก็เนี่ยอ่าวันนี้ก็เพิ่งมีนะครับไอภารกิจนี้ก็คล้ายๆภารกิจไม่มีที่สิ้นสุด แต่ที่อ่าเท่าที่ผมสังเกตนะครับ มันจะไม่มีพวกกระโดดหลายๆครั้งสไลด์หลายๆครั้งครับ เพราะว่าชื่อภารกิจมันคือเก็บเยลลี่นั่นเอง อันนี้คือการคาดเดาของผมนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละฮะ โอเค สักครู่นะฮะ แหมพลังงานลดช้านี่หายากหาเย็นครับ <laughs> นาทีครึ่งเข้าไปแล้วเนี่ย ยังไม่ได้เริ่มเกมเลย ดูมันดูมัน จะได้เล่นไหมเนี่ยวันเนี้ยโอ้ย เครียดเลยครับผม <laughs> โอเคได้แล้วครับ ก็ไปดูกัน โอเค ช่วงแรกครับ เดี๋ยวผมบอกให้เจ้าแฮมจิมาร์ชเมลโล่ครับ เราอย่าเพิ่งกด fast start นะครับ ให้มันดูดก่อนนะครับ เราค่อยกดนะครับ แล้วมันจะดูดเยลลี่ครับ ถ้าเราไปกด fast start ก่อนมันจะไม่ดูดเยลลี่นะ โอเคนะ ดูนะครับ อย่าเพิ่งกดนะ ให้มันดูดไปข้างหน้าก่อน โอเค กดได้ครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ มันจะดูดครับ นี่แหละครับ เทคนิคนิดหน่อยครับ ต้องเอาแฮมจิไปดูดเยลลี่ก่อนนะครับ เราก็ไม่ต้องเสียเวลา อ่า ก็คือถ้าเราไปกด fast start ก่อนเนี่ย มันจะเพชรจะเก็บเยลลี่ไม่ได้เลยครับ โอเคครับเนี่ย เมื่อเราปาขวดน้ำยาแบบนี้ครับ มันก็จะดูดให้ครับ อย่างที่เห็นนะฮะ ก็ด่านนี้มันมีเยลลี่เยอะไง ก็ใช้ ใช้เจ้า อะไรนะแปรธาตุด่านนี้น่าจะคุ้มที่สุดครับผม นี่ครับ มันจะดูดให้ครับ เมื่อกด อ่า เมื่อกดปาน้ำยานะครับ นี่ครับ เจลลี่โคก็ช่วยมาทำลายสิ่งขวางให้เรานิดหน่อยด้วยครับ อันนี้ก็ผมอยากใช้สมบัติที่ไม่ค่อยได้ใช้บ้างครับ ก็น่าจะมีประโยชน์นิดนึงมั้ง ให้มันดูดไปก่อนครับ โอเค ดูดตัวหนำใจก็ ค่อยค่อยปล่อยนะครับ นี่ครับ ผ่านไปแล้วครับ สองพันหกร้อย ตัวครับผม ก็จริงเอาเอา อะไรนะเจลลี่โคออกก็ได้นะ ผมใส่มันขำๆแหละเห็นมันไม่ค่อยได้ใช้ครับ จะไปใส่พวกน้ำผักน่าจะดีกว่าให้อยู่นานๆนะครับผมน้ำผักมัฟฟินอะไรอย่างเงี้ยฮะ โอเค ตรงนี้เยลลี่เยอะเลยครับ ดูดกระจายครับผม รู้สึกว่าไอ้เจลลี่โคนี้ไม่ค่อยยิงเลยฮะ รู้สึกไปเองหรือเปล่านะผม เนี่ยดูสิครับไม่ค่อยยิงเลยครับก็ไม่ค่อยคุ้มอะถ้ามันยิงเยอะๆอ่าเจ้าแฮมจิดูดพอดีเราก็จะคุ้มนั่นเองครับอย่างนี้ครับ ถ้ามันยิงเยอะๆโอเคครับ พยายามปาขวดน้ำยาแบบที่มีแม่เหล็กนะครับจะคุ้มที่สุดครับผม ไอ้จำนวนที่ได้เนี่ยมันมีถึงหมื่นแปดฮะ ผมเลยต้องสุ่มพลังงานลดช้านะครับผมไม่งั้นตายก่อนแน่นอนครับ ผมลองเล่นแบบไม่สุ่มนะมันได้ประมาณหมื่นหนึ่งครับถึงด่านถ้ำนะฮะ โอเคเยี่ยมครับอือหือแบบนี้ครับจังหวะเยี่ยม แจ่มเลยครับผมดูดเยลลี่พอดีด้วยครับ โอเคขึ้นโบนัสไปครับ ถ้าเราเก็บแม่เหล็กมันก็ถือว่าเป็นการดูดเยลลี่มั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะฮะดูนะโอเคขึ้นครับเห็นไหมมันถือว่าดูดเยลลี่ครับ เพราะฉะนั้นอย่าหลบ bonus time นะครับผมอ่าถ้าเจอภารกิจ เก็บเยลลี่โดยสัตว์เลี้ยงนะฮะโอเครู้เรื่อง ตอนนี้ก็ผ่านไปอ่าหกพันแล้วครับ ขาดอีกหมื่นสองเองครับ รู้เรื่อง โอ้ยไม่น่ารีบปาเลยครับมันดูดอยู่พอดีไง ผมใจร้อนไปนิดนึง ไม่งั้นได้ดูดตรงนี้เยอะเลยฮะเห็นไหมครับ ไม่เป็นไรครับนิดหน่อยครับ เนี่ยดูต่อครับผม นั่นปลาพลาดแล้วครับไม่เป็นไรครับ ต้องมีบ้างครับ <laughs> ถ้าปลาเป็นอย่างอื่นมันก็ไม่ดูดเยลลี่นั่นเองครับอย่างที่เห็นนะฮะโอเคเนี่ยโอ้โหคุ้มมากดูดเมื่อกี้ครับ ตรงนี้ก็ดูดคุ้มครับเห็นไหมโอ้โหผู้ดาวเยอะนะครับ น่านอีกแล้วครับ ไม่เป็นไร อ้าว เจอแม่เหล็กพอดีครับ แจ่มครับ โอเค หนึ่งหมื่นผ่านไป เยี่ยมมากครับ ไปเลยพี่น้อง อ่า เดินตัวพลิกผ่านเล่นเลยครับ ไม่มีอะไรทำครับ โอเคครับ เยี่ยมครับ ตรงนี้เยลลี่เยอะด้วย คุ้มสุดๆครับผม แฮมจีดูดปะ ไปดูสิ โอเค มาแล้วครับ ตรงนี้คุ้มสุดๆครับ อือหือ เยลลี่เยอะมากๆครับ เห็นไหม คุ้มมากครับ bonus time ไปก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ หมื่นสองพัน แล้วครับ ผ่านครึ่งทางไปได้แล้วครับ ครึ่งทางคือ เก้าพัน ตัวนะครับ เยลลี่นะครับผม ก็หลักการนะครับ ก็เจ้าคุกกี้นักแปรธาตุเนี่ย มันสามารถปาเทพแม่เหล็กได้ไงฮะ เมื่อเก็บแม่เหล็กก็กลายเป็นสัตว์เลี้ยงดูดเยลลี่นะครับ ส่วนไอ้เจ้าแฮมจิเนี่ย มันดูดเยลลี่ของมันได้อยู่แล้วในชั่วขณะนะครับผม ก็ถ้าเจอ อะไรนะ ถ้าเจออ่า ภารกิจนะครับ แนวนี้ครับ ใช้คู่นี้ผมว่าจบไวที่สุดนะครับผม จบไวมากครับ เยี่ยมไป นี่ครับ ดูเยลลี่ ดูต่อว่า เดี๋ยวเราจะ โอ้ย ตรงนี้เยลลี่เยอะด้วย แต่จะไม่ได้ดูแล้วครับ เนี่ยตรงนี้เยลลี่เยอะครับผม ไม่เป็นไรครับ ดูอย่างนี้ก็ได้ เนี่ยถ้าเรา ถ้าเราไม่สุ่ม slow energy หรือว่าพลังงานลดช้าน่าจะตายไปแล้วครับผม โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เล่นไป เล่นไปเรื่อยๆครับ มันใช้เวลาเยอะครับ มันใช้จำ อ่า มันต้องการจำนวนที่เยอะไง หมื่นแปดไงครับ อ่า quest ล่าสุดอ่ะ มันต้องการแค่หมื่นเดียวนะครับ อันนี้เพิ่มมาถึงหมื่นแปดเลยทีเดียวครับ ผมเลย อ่า อ่า ภารกิจนี้น่าสนใจก็เลยทำคลิปดีกว่าอย่างเงี้ย เผื่อบางคนจะนึกไม่ถึงว่าไอเนี่ยเจ้าแฮมจิมัน อ่า เก็บเยลลี่ได้นะ โอเคใกล้ครบแล้วครับผมสงสัยใช้ได้แค่ผลัดเดียวนะครับเนี่ย โอ้ยไม่มีอะไรดูดครับเหรียญทองดูดไม่ได้ครับผม โอ้ย พลาดเลยครับ โอเคหมื่นห้าครับเหลือสามพันนะครับผม ก็ ถึงด่านสุดท้ายเลยแฮะแต่ว่าถึงแม้ถึงแม้ว่าเจ้านี่จะทำได้ไม่ครบในผลัดเดียวก็กดเชอรี่ลงมาเลยครับกดเชอรี่ลงมาครับเชอรี่นี่ก็ปลาเยลลี่เยอะครับแล้วแฮมจีมันดูพอดีเราก็ได้เยอะ อ่าอย่างรวดเร็วนั่นเองครับอ่าสัตว์เลี้ยงเก็บเยลลี่นะครับ จัดไป อืม ไม่พอดีครับผม ดูครับผมจะผ่านหรือเปล่า เยี่ยมครับกล่องลุ้งครับแน่แจม จัดไปเก็บเยลลี่ซะ อือหือ ดีมากดูต่อเลย เยี่ยมแล้วครับ โอเคครับรอแฮมจิดูดอย่างเดียวนะครับผัดที่สองเนี่ย โอ้ครบแล้วนี่หว่า โอเคก็ประมาณนี้นะครับสัตว์ไอไม่ใช่สัตว์เลี้ยงครับ อ่าคอมโบเนี้ย เหมาะที่สุดแล้วครับสำหรับ อ่าอะไรนะ ภารกิจเก็บเยลลี่โดยสัตว์เลี้ยงนะครับก็คือเอาเจลลี่โคออกไป แล้วใช้พวกน้ำผักหรือว่ามัฟฟินครับจะดีกว่าแล้วก็ อ่าผัดที่สองเนี่ยแล้วแต่เลยชอบอะไรก็ใช้ไปครับ ชอบชูครีมก็ใช้ไปได้หรือว่าจะเป็นถ้าอยากให้อยู่นานนะครับก็ อ่าไฟสปิริตนะชื่ออะไรครับพูดอาคีครับโอเคตายดีกว่าครับไปแล้วก็อ่าไว้ไว้โอกาสหน้าครับถ้าเจอภารกิจอะไรเด็ดๆใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ชมอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างหินนิดนึงครับต้องพยายามปาขวดน้ำยาที่มีแม่เหล็กนะครับถึงจะผ่านง่ายนั่นเองครับ เพราะว่าถ้าเราปาได้สำเร็จบ่อยๆนะครับเราก็ อ่าจะดูเจลลี่นั่นเองครับสัตว์เลี้ยงนะครับโอเคเรามาดูภารกิจต่อไปครับจะเจออะไรครับถ้าน่าสนใจผมจะทำคลิปนะครับ เก็บเยลลี่ได้ เจ็ดหมื่น นะครับอันนี้ผมก็ไม่ไม่แน่ใจว่ายากหรือเปล่าแต่ เจ็ดหมื่น นี่ก็ค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวขอดูหน่อยครับ อันล่าสุดมัน สี่พันห้าร้อย เหรอ แต่ว่าอันบนสุดเนี่ย อันก่อน สี่พันห้าร้อย เนี่ย มัน สามหมื่น ก็น่าจะยากมั้ง แต่ว่ามันจะง่ายขึ้นตรงที่เรามีเจ้ามินิแจ็คสันแล้วนั่นเองครับเนี่ย เดี๋ยวผมขอดูอีกทีแล้วกันจะทำคลิปดีหรือเปล่านะ โอเค ก็ลืมบอกไปครับว่าเนี่ยภารกิจเนี่ย เจลลี่อ่าปาร์ตี้เยลลี่ดาวเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบ ชิ้นเนี่ยครับ ได้ตั๋วใบที่ ใบที่สี่เนี่ยครับ ใบที่สามก็ ใบที่สามเนี่ยเก็บเยลลี่บน bonus time นะครับ สี่พัน ชิ้น ใบที่สอง ใบที่สองอะไรเอ่ย ผมก็จำไม่ได้เลยครับ ใบที่สองเก็บปาร์ตี้เยลลี่ดาว สิบห้า ชิ้น แล้วใบแรกเนี่ย เก็บเยลลี่ ห้าพันสามร้อย ชิ้นครับ โอเค งั้นไว้เท่านี้นะครับ อ่า ลาไปก่อน คลิปสั้นๆครับ ไม่ยาวครับ เน้นการอธิบายแล้วก็เน้นการปาขวดน้ำยาที่มีแม่เหล็กนั่นเองครับ สำหรับ อ่า ภารกิจ อ่า เก็บเยลลี่โดยสัตว์เลี้ยงนะครับ หมื่นแปดพัน ชิ้นก็ถือว่าค่อนข้างเยอะ โอเค ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม